สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็จะมาบอกสเปคเครื่องของ Samsung Galaxy เจ ห้า กับ เจ เจ็ด ค่ะ
ที่ลูกค้าชอบถามมากที่สุดเป็นคำถามที่เจอบ่อยมากที่สุดเลย
ค่ะ อันดับแรกนะคะ ความจำภายในของเครื่องตัว เจ ห้า นะคะ อยู่ที่แปดจิก ยังไม่พอก็แถมเมมอีก สามสิบสอง จิก รับไปเต็มๆ สี่สิบ จิกนะคะ
ค่ะ มาดูของ เจ เจ็ด บ้างดีกว่า ของ เจ เจ็ด ตั้ง สิบหก จิกะไบต์ แถมอีก สามสิบสอง จิกะไบต์ โอ้โห เล่นโหลดเกมอะไรเพลินได้หมดเลย
ใช่ มาอยู่ที่หน้าจอนะคะ หน้าจอของ เจ ห้า นะคะ อยู่ที่ ห้า นิ้วค่ะ
ค่ะ ของ เจ เจ็ด นะคะ ห้าจุดห้า นิ้ว
ค่ะ
เล่นสบายมาก
มาดูที่กล้องหน้ากล้องหลังกันบ้าง ค่ะ กล้องหน้าของ เจ ห้า นะคะ อยู่ที่ ห้า ล้าน ยังไม่พอนะคะ เขามีแฟลชหน้าให้อีกนะคะเนี่ย กล้องหลัง
ค่ะ
สิบสาม ล้าน ถ่ายไปเถอะโอ้ย
ใช่ มาดูของ เจ เจ็ด บ้าง เจ เจ็ด ก็มีนะแฟลชหน้า กล้องหน้า แปด ล้าน กล้องหลัง สิบสาม ล้าน โอ้โห สวย สวย
ใช่นะคะ
ถ่ายรูปสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะคะ
ค่ะ ใช่
ถ่ายได้ทุกที่
นี่ อันนี้เลยนะคะ เครื่องนี่จะบอกว่าตัวนี้รับ สี่จี ด้วยนะเนี่ย อือหือ
ใช่ รับสี่จี ด้วย
ของทุกระบบด้วยซ้ำ
ใช่ มาดูราคากันเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ ราคา ราคาของ เจ ห้า นะคะ อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท เป็นไง
ใช่
เป็นไง
ของ เจ เจ็ด ถูกต่างกันไม่เท่าไหร่ แปดพันเก้าร้อย บาท โอ้โห
เลือกไม่ถูกเลยนะเนี่ย
ใช
ระหว่างสอง่ตัวนี้
เลือกไม่ถูกเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ยังไงถ้าสนใจก็ค้นหาที่ Google นะคะ inshop พิจิตร พิมพ์ไปเลย ยังไงก็เจอค่ะ
ค่ะมาไม่ถูกก็มีแผนที่บอกนะคะหรือตาม
ค่ะ
Facebook ของเราได้ที่
inshop พิจิตร เช่นกันค่ะ
ค่ะ
ยังไงแล้วก็ขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบาย